ตัวนี้ตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้
ฮัลโหลแก
ฮัลโหลว่าไงแก
เปิดประเทศแล้ว ไปช้อปปิ้งกัน
ช้อปปิ้งเหรอ คงไม่อ่ะ ไม่สะดวกเลย อืม ไปะลูกช้อปปิ้งค่ะ
ฮัลโหลแก
ฮัลโหลแก
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วแป๊บหนึ่ง
ช้ามาก แก สภาพ
โอเค ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งลูกก็งอแงให้อุ้มตลอดดูดิอุ้มจนกล้ามแขนขึ้นหมดแล้วเนี่ย
Stop stop เลยแก แกไปอยู่ไหนมา ฉันมีตัวช่วยมันแนะนำ
รถเข็นเด็กรุ่น เอ็ม ซี สิบสาม เข็นได้สองทิศทาง ปรับได้สามระดับนั่ง เอน นอน มาพร้อมถาดวางอาหาร แถมเบาะนุ่ม และมีสายรัดนิรภัย ตัวช่วยแบ่งเบาภาระแม่ๆ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะของมันต้องมี